สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรง กระตุ้นสมัชชาสภาบิชอปขอให้เป็นพระศาสนจักรที่ออกเดินทางไปเพื่อแบ่งปันความชื่นชม
Io lo sento passare. Ho la capacità di sentire
ยินดีแห่งพระวรสาร
i passi del Signore.
วันอาทิตย์สัปดาห์ที่ สามสิบ ในเทศกาลธรรมดา ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมเวลา สิบ นาฬิกา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จเป็นประธานในมิสซาปิดประชุมสมัชชาสภาบิชอปหรือซีนอด ณ พระมหาวิหารนักบุญเปโตร โอกาสนี้พระองค์ทรงกระตุ้นเราให้เป็นเหมือนอย่างบาร์ทิเมอัสในพระวรสารวันนี้ และมอบความมืดบอดของเราไว้กับพระเจ้าด้วยความวางใจ เพื่อที่เราจะได้เป็นพระศาสนจักรแห่งการประกาศข่าวดีที่ก้าวเดินไปกับพระองค์ตามถนนหนทางต่างๆทั่วโลก
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Pax vobis.
สำหรับการประชุมสมัชชาใหญ่สมัยสามัญครั้งที่ สิบหก ของสมัชชาสภาบิชอปครั้งที่สองที่สิ้นสุดลง สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงกล่าวขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับการเดินทางร่วมกันในสมัชชาสภาบิชอปว่าด้วยเรื่องพระศาสนจักรที่ก้าวเดินไปด้วยกัน ซึ่งเริ่มต้นขึ้นเมื่อสามปีก่อนด้วยการประชุมระดับท้องถิ่น ระดับภูมิภาค และระดับทวีป จนมาถึงที่สุดด้วยการประชุมเป็นเวลาหนึ่งเดือนในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม และสิ้นสุดลงวันนี้ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่วาติกัน ในบทเทศสมเด็จพระสันตะปาปาทรงเล่าถึงเรื่องราวในพระวรสารวันนี้ของนบุญมาระโกบทที่ สิบ ข้อ สี่สิบหกถึงห้าสิบสอง เรื่องคนตาบอดที่เมืองเยริโค ซึ่งเป็นเรื่องราวของชายตาบอดชื่อบาร์ทิเมอัสที่ร้องขอพระเจ้าให้เขากลับมามองเห็นได้อีกครั้ง และเมื่อเขากลับมามองเห็นแล้ว เขาก็ออกเดินทางติดตามพระเยซูเจ้าไปด้วยความชื่นชมยินดี พระองค์ตรัสอธิบายว่า บาร์ทิเมอัสแสดงให้เราเห็นถึงความมืดบอดภายในจิตใจที่เราทุกคนอาจจะมี ซึ่งมันจะคอยกั้นขวางเรา ทำให้เราติดกักอยู่กับที่ กีดกันเรามิให้ดำเนินชีวิตด้วยความมีชีวิตชีวา และทำลายสิ้นซึ่งความหวังใดๆของเรา ตลอดการเดินทางมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เราต้องมืดบอด และมันก็อาจจะส่งผลต่อเราในฐานะพระศาสนจักรได้ด้วยเช่นกัน ทำให้เราไม่สามารถรับรู้ถึงการประทับอยู่ของพระเจ้าได้ ไม่พร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายในความเป็นจริง และบางครั้งก็ไม่สามารถจะตอบรับกับปัญหาใดๆของผู้คนมากมายที่มาร้องขอความช่วยเหลือจากเราได้อย่างเหมาะสมเราไม่สามารถจะนิ่งเฉยอยู่ได้เมื่อชายและหญิงทุกวันนี้มาร้องขอความช่วยเหลือจากเรา กับความท้าทายในยุคสมัยของเรา กับความเร่งด่วนในการประกาศพระวรสาร และกับความบอบช้ำมากมายที่รุมเร้ามนุษยชาติ พี่น้องชายหญิงทั้งหลาย เราไม่สามารถจะนั่งอยู่เฉยๆได้อีกต่อไป
Il Vangelo ci presenta Bartimeo,
พระศาสนจักรที่
un cieco che è costretto a mendicare ai bordi della strada,
นิ่งเฉย พ ระศาสนจักรที่จำกัดตัวเองอยู่แต่ในขอบเขตของความเป็นจริง
uno scartato senza speranza,
ก็เป็นพระศาสนจักรที่มีความเสี่ยง ต่อการมืดบอด
che però, quando si roverano,
และจะไม่เข้าใจถึง ความเร่งด่วนในการ
perché sono disturbati dalla sua voce,
ให้การอภิบาล เพื่อตอบสนองต่อ ปัญหาต่างๆที่มีอยู่มากมายในโลกของเรา
Gesù si ferma, perché Dio ascolta sempre
จึงขอพระเจ้าโปรดส่งพระจิตมาให้เรา
il grido dei poveri
เพื่อ เราจะได้ไม่จมปลักอยู่กับความมืดบอดซึ่งก็คือความลุ่มหลงฝ่ายโลก
e nessun grido di dolore rimane. A conclusione dell'Assemblea Generale del Sinodo dei Vescovi,
ความพึง พอใจในตนเอง หรือการไม่ เปิดใจ
portando nel cuore tanta gratitudine
รับ เราไม่สามารถจะจมปลักอยู่กับความมืดบอดได้
per quanto abbiamo potuto condividere, soffermiamoci su ciò che succede a quest'uomo. La prima cosa che il Vangelo ci dice su Bartimeo
อย่างไรก็ตาม เราควรจะจดจำไว้ว่าพระเจ้าเสด็จผ่านมาทุกวัน
è questa: è seduto a mendicare.
พระเจ้าเสด็จผ่านมาเสมอ และพระองค์จะทรงหยุดเพื่อ
La sua posizione è tipica di una persona ormai chiusa nel proprio dolore,
ดูแลความ มืดบอดของเรา เป็นเรื่องดีหากสมัชชาสภาบิชอป จะเร่งเร้าเราในฐานะพระศาสนจักรให้เป็นเหมือนกับบาร์ทิเมอัส
seduta sul ciglio della strada come se, come se non ci fosse nient'altro da dare se non ricevere qualcosa
เป็นกลุ่มศิษย์ที่เมื่อได้ยินว่า พระเจ้ากำลัง เสด็จผ่านมาก็สัมผัสได้ถึงความชื่นชม ยินดีแห่งความรอด
dai tanti pellegrini di passaggio
ยอมตื่นตัวด้วย พลังของพระวาจาและร้องเรียกหาพระองค์
nella città di Gerico in occasione della Pasqua.
พระ ศาสนจักรจะเป็นเช่นนี้
Ma come sappiamo,
ได้ก็ต่อเมื่อ
per vivere davvero non si può restare seduti.
เธอ รับฟังเสียงร้องของหญิงและชายทุกผู้คนในโลก
Vivere è sempre mettersi in movimento, mettersi in cammino,
เสียงร้องของผู้ที่ต้องการพบเจอกับความชื่นชมยินดีแห่งพระวรสาร
sognare, progettare, aprirsi al futuro.
ของบรรดาผู้ที่ถูกหัน หลังให้
Il cieco Bartimeo allora rappresenta anche quella cecità interiore
เสียงร้องอันแผ่วเบาของผู้ที่ถูกเมินเฉย เสียง ร้องของผู้ที่ต้องทนทุกข์
che ci blocca, ci fa restare seduti,
ของผู้ยากไร้และ ผู้คนชายขอบ
ci rende immobili ai bordi della vita,
ของเด็กๆที่ตกเป็นทาสแรงงานในส่วนต่างๆของโลกเสียงร้องอันแหบแห้งของผู้ที่
senza più speranza. E questo
ไม่มีแรงจะร้องเรียกหาพระเจ้าอีก
può farci pensare,
ต่อไป
oltre che alla nostra vita personale,
ไม่ว่าจะด้วยเพราะพวกเขาร้องเรียกจนหมดเสียง
anche al nostro essere Chiesa del Signore.
หรือเป็นเพราะพวกเขาหมดอาลัยตายอยากก็ตาม
Tante cose lungo il cammino possono renderci
เราไม่ต้องการพระศาสนจักรที่นิ่งเฉยและขี้แพ้
ciechi, incapaci di riconoscere la presenza del Signore,
แต่เราต้องการพระ ศาสนจักรที่รับฟังเสียงร้องของ โลก
impreparati ad affrontare le sfide della realtà,
พ่อ อยากจะพูดแบบนี้แม้บางคนอาจจะสะดุ้งก็ตาม
a volte inadeguati nel saper rispondere alle tante questioni
ก็คือเป็นพระศาสนจักรที่ต้องลงมือรับใช้
che gridano verso di noi come fa Bartimeo con Gesù.
Il Signore passa tutti i giorni.
ต่อมาพระองค์ทรงกระตุ้นสัตบุรุษว่า
Il Signore passa sempre
ขอให้เราทำเช่น
e si ferma per prendersi cura
เดียวกันกับบาทิเมอัส ที่ร้องเรียกหาพระเจ้าด้วยความเชื่อและความหวัง
della nostra cecità.
ตระหนักถึงกิจการของพระเจ้าในชีวิตของเราและออก
Io lo sento passare,
เดินติดตามพระองค์ไป
ho la capacità di sentire
และยามใดก็ตามที่ความ
i passi del Signore,
อ่อนแอหรือความ
ho la capacità di discernere
เฉื่อยชามาขัดขวางเราไว้
quando il Signore passa.
ก็ขอให้เราจงพานพบกับความ เข้มแข็ง
Vediamo che alla fine invece lo segue lungo la strada.
และความกล้าหาญที่จะลุก ขึ้น และก้าวเดินต่อไปตามหนทางด้วยการหัน
Questa è una tipica espressione del Vangelo che significa
หาพระเจ้าและพระวาจาของพระองค์
divenne suo discepolo.
พระเจ้าเสด็จผ่านมาในชีวิตของเราครั้งแล้ว
Si è messo alla sua sequela.
ครั้งเล่า ดังนั้นเราจึงต้องฟังเสียงเรียกของพระองค์เพื่อที่
Dopo aver gridato verso di lui, infatti Gesù si è fermato
เราจะสามารถกลับมายืนหยัดได้
e lo ha fatto chiamare.
พระองค์จะทรงรักษาความมืดบอดของเรา
Bartimeo, da seduto che era,
แล้ว นั้นเราก็จะสามารถติดตามพระองค์ได้อีกครั้งและก้าวเดินไปกับ
è balzato in piedi e subito dopo ha recuperato la vista.
พระองค์ตลอดทาง
Ora egli può vedere il Signore, può riconoscere l'opera di Dio nella sua propria vita e può finalmente incamminarsi dentro di Lui.
แล้วจึงทรงแนะนำว่า ตามที่พระวรสารบันทึกไว้ว่าบาร์ทิเมอัสเดินทางติดตามพระเจ้าไปนั้นเรื่องนี้แสดงให้เราเห็นภาพของพระศาสนจักรที่ก้าวเดินไปด้วยกันในยามที่พระองค์ทรงเรียกเราทรงช่วยพยุงเรายามเมื่อเราเฉื่อยชาหรือพลาดล้มและทรงฟื้นฟูสายตาของเรา แล้วนั้นเราก็จะสามารถรับรู้ถึงความวิตกกังวลและความทุกข์ร้อนของโลกได้ยามที่เราพิจารณาพระวรสาร จงจำไว้ว่าเราไม่ควรจะก้าวเดินไปเพียงลำพังหรือเดินไปตามบรรทัดฐานฝ่ายโลกหากแต่เราควรจะร่วมกันเดินตามเคียงข้างพระองค์ไป ที่สุดพระองค์ทรงเน้นย้ำว่า เราต้องเป็นพระศาสนจักรที่ยืนหยัดอยู่ได้มิใช่พระศาสนจักรที่นิ่งเงียบแต่ให้เป็นพระศาสนจักรที่โอบรับเสียงร้องของมนุษยชาติและเป็นพระศาสนจักรที่ได้รับการส่องสว่างจากพระคริสต์และนำแสงสว่างแห่งพระวรสารไปสู่ผู้คน อย่าเป็นพระศาสนจักรที่หยุดนิ่งอยู่กับที่แต่จงเป็นพระศาสนจักรผู้เผยแผ่ธรรมที่ก้าวเดินไปกับพระเจ้าตามถนนหนทางต่างๆทั่วโลก และวันนี้ในขณะที่เรากล่าวขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับการเดินทางที่เราได้ทำร่วมกันมาเราจะมีโอกาสได้เห็นและแสดงความเคารพต่อธรรมาสน์ของนบุญเปโตรองค์ดั้งเดิมที่ได้รับการบูรณะมาอย่างระมัดระวัง โดยในขณะที่เราพิจารณาธรรมาสน์องค์นี้ด้วยความอัศจรรย์ใจในความเชื่อ ก็ขอให้เราพึงจำไว้ว่า นี่คือธรรมาสน์แห่งความรัก ความเป็นหนึ่งเดียวกัน และความเมตตากรุณาตามพระบัญชาของพระเยซูเจ้าที่ทรงสั่งนักบุญเปโตรอัครสาวกมิให้กดขี่ผู้ใด แต่ให้รับใช้พวกเขาด้วยความรัก และในขณะที่เราชื่นชมกับความยิ่งใหญ่ของหลังคาคลุมพระแท่น ซึ่งเป็นผลงานของแบร์นินีในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ที่สง่างามกว่าที่เคย เราก็จะค้นพบอีกครั้งว่านี่คือจุดศูนย์กลางที่แท้จริงของพระมหาวิหารทั้งหลัง นั่นก็คือพระสิริรุ่งโรจน์ของพระจิต และนี่ก็คือพระศาสนจักรที่ก้าวเดินไปด้วยกัน เป็นหมู่คณะที่ความสำคัญสูงสุดคือพระจิตของประทานจากพระเจ้า พระผู้ซึ่งทำให้เราทุกคนเป็นพี่น้องกันในพระคริสต์ และพระผู้ทรงยกระดับเราขึ้นหาพระเจ้า แล้วทรงสรุปว่า พ่อขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับการเดินทางที่เราได้ร่วมกันทำ และขอภาวนาให้เราเดินทางร่วมกันต่อไปด้วยความมั่นใจ และเฉกเช่นเดียวกับบาร์ทิเมอัส พ่อขอพวกเราให้ใส่ใจในการรับฟังเสียงเรียกของพระเจ้า มอบความมืดบอดของเราไว้กับพระองค์ด้วยความวางใจ ลุกขึ้นและนำความชื่นชมยินดีแห่งพระวรสารไปยังทุกตรอกซอกซอยของโลก นี่คือพระศาสนจักรที่ก้าวเดินไปด้วยกัน เป็นหมู่คณะที่ความสำคัญอยู่ที่ของประทานคือพระจิต พระผู้ทรงทำให้เราทุกคนเป็นพี่น้องกันในพระคริสต์ และทรงยกเราขึ้นหาพระองค์